แต่อย่างโล่งเลยว่ะ
หน้าบ้านเล็ก
เลด
ข้างหน้าเลยข้างแมทแมท แมทเทพเหรอ ตัวอะไรอะ
เทเลด
เดเลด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  ไอ้เหี้ยเดเลดตัวอะไรวะ
กิ้งก่อง
อ๋อกิ้งกล่องมาแล้วมาแล้วไอ้สัตว์
วินวอล์ก อะไร
อ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
มันตามแอร์มาเหรอ
อุ้ยแล้วด่านนี้อย่างโล่งเลยนะ
เฮียติด
ใช่ป่าวะ อ้าวหรือว่าเงาลอรี่วะ
อู้
โล่งนะ
ว่ะ
อ๋อตามผมตามผมตามผมพี่
โอ้ตกใจหมดเลย
อู้ ไอ้
เงาลอรี่นี่เอง
ว่ะ
ด่านนี้ผมว่าโล่งนะโล่งโมควรเลยอะ
ไอ้เหี้ยจริงเลย
นี่แหละพี่ไม่ได้ใส่ตาดำ
นู่นเขาอยู่ฝั่งนู้น
พี่จะโป๊ะใจหน่อย อุ้ยมาแล้ว
ไม้หมดนี่คือแบบ เล่นยากเหมือนกันนะ
ยัง มันมาเสียงเฟด อันเนี้ยของจริง
ใช่ไปแล้ว
เจ๊กองเจ๋ โอ้ อืม เหมือนตอนนั้นนะโอ้
ไหน
โอ้
แอร์ลากไปเล่นไหนอ่ะ
เปล่าไม่ได้ไม่ได้มันไม่ได้ตามแล้วอ่ะ
ที่ได้ยินเสียงอยู่วะ
ไม่รู้เหมือนกันอยู่ไหน เอ้ยมันอยู่ตรงนั้นเลยตรงเครื่องปั่นเลยตรงโอเลย
เสร็จหนึ่งเครื่องครับ
ก็เครื่องปั่นมาแล้วมันเฝ้า
อยู่ตรงไหนกันนา
เชี่ย
กลับไปแล้ว
แหละ
จะไปไหน
กลับไปเครื่องเครื่องเดิมครับ
เฝ้าเครื่องปั่น
กูไปกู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 ไม่ไอ้นี่ละ กูไปปั่นแล้ว
ถ้าเข้ามาผม
กูไม่ปั่นเครื่องนั้นละ
ผมต้องไปทางไหนวะโล่งๆเลย
แล้วเรามากายเราปั่นได้
ต้องโดนยอมยอมโดนหนึ่งทีวะ
อุ้ยกระตัวชมพูว่ะ
เบ้
สีชมพู
อย่อแม่งเลย
ไล่ผิดคนแล้ว killer ไล่หน้าไม้เปิดแบบ
เลย
อยู่ไหนวะแอร์เล่นไหนรถเคนใช่ไหม
รถแดงรถแดง
โอ้ยตี
ไอ้ที่
เรียบร้อย
ลังกา
โดนได้ไงวะ
<laughs>
ตีลังกาตกรถ
<laughs>
สวัสดีครับน้องตูน
ได้ไปแผ่นหนึ่งมั้ง เออได้ไปแผ่นเดียว
ไม่ทัน
ไม่ทัน ผีแขน
เอ้ยเขาอ้อมว่ะ
ยังกับเป็นโรคเอดส์ เขาอ้อมอ้อมไปอีกคนนึงนะครับเอาครับคนปั่นเดียวเออ
ไม่แห่เราเป็นไฟ
เฮ้ยพี่พี่หิว
อยู่พันห้า
เฮ้ยแต้มน้อยมาเออพี่หิว
อยู่พันห้า
เออ
แต้มพี่น้อยทุกตาเลย มา
เลยอ่ะ
กลับไปกลับไปกลับไป
อ๋อกลับไปก็ปล่อยดิ
เกียร์มาเฉย
มามันมามันมามันมา
ไหนอะไม่มา
ตามฮะเขาตามไปนู่นละ
มา
กลับไปแล้วกลับไปแล้ว
มามา
ตามไปนู่นละ <laughs>
เข้ามา
เป็นไงบ้างครับน้องตูนวันนี้ เหนื่อยเปล่า
เอ้ยดูดูอยาก killer อยากจะขึ้นมากๆเอ้า
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เอ้า
<laughs>
อ้าวเขาไล่ผมต่อเลย
เขากลัวทางหลัง
ใช่
ไอ้มีลูกเองปะ
หมดแล้วไม่มี
สกีอยู่ไหน
อยู่ตรง
อยู่นู่นอ่ะโยดนู่นเลย
เอ่ออยู่ประมาณสิบสองนะ
โอเค พี่อยู่แถวแถวแปดเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งไป
เชี่ยคือตรงไหนวะแปด
เฮ้ย
นี่ไงที่พี่ยืนอยู่เนี่ย
ไม่ใช่ อันนั้นมันอันนั้นมันคือสิบ
แปดปวดแปดปวด
นั่นน่ะ สิบเอ็ด
อ่าไม้หมูผมเล่นไปแล้วนะ
พี่คนอยู่พี่คนอยู่สิบเอ็ด
ใช่เปล่า
พี่คนกำลังไปสิบสอง
ใช่เปล่า
ใช่ดูอยู่
แปดปวด
ใช่
ปึ้งนี่ไง
เอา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  อ๋อ อันนี้อันนี้อันนี้คือพี่ขุนนี่หว่า ตอนนี้เราอยู่แปดเว้ย
กูอยู่เจ็ด
เออเจ็ดเจ็ดถูกถูก
โอ้ยอุ้ย
เอ้ย <laughs> พูดทีไม่ต้องเสร็จ
เข้ายึกยักอะ
เจ็ดยับเจ็ดยับ
บอกให้บอกให้บอกให้
เจ็ดยับ
เฮ้ยไม่สนใจเลย
โอ้อยากได้
แอร์เครื่องนี้
อยากได้นาฬิกาอยากได้นาฬิกาวะอยากได้นาฬิกาวะ
<laughs>
เจ็ดยับ
ไม่สนใจเลยจริงเหรอเพื่อน มันจะทำให้รอบมันยาวขึ้นเว้ย
อยู่กับผมอยู่ฮะไม้เดิมเลย
เนี่ย อะไรวะเมื่อกี้ยิงเฉยเองก็บังนี้
มันจบแล้วนาคินข้าใส่ขวดมาข้าไม่ได้ใช้เลย
ถามจริง นี่
<laughs>
อะไรกัน อะไรกันเนี่ย คือคือเขาไม่เห็นจริงๆหรือว่า
เฮ้ยแอร์เก้าเก้าไว้นะ
หรือว่าเขาแบบ
โอเคได้
เขาแบบว่าเขาติดเล่นหรืออะไรวะ
มันจะ
ข้างไหนต่อดีวะนี่ไง
เขาไม่เห็นจริง
หา หาแต้ม
ไม่หมายถึงว่าพี่กลัวโนวันอ่ะเมื่อกี้เจ็บอยู่ว่าโดนไล่อยู่ปะ
อุ้ย
เอ่อมันคอนเทนต์โนวันไหม
ลุ้นโนวันนะครับ
พี่ถอดขาไปอันเดียวเอง
ๆหึ ยังไม่มี สมบัติ แช่ไปก่อนแช่ไปก่อน
จริงคือเมื่อกี้ไม่ได้ดูด้วยลืมเลยว่า
มันอยู่ไหน
หลุม
หน้าต่างมันเปิดแล้ว กระโดดเล่นกับมันยับเลย
สามนาฬิกา
เฮ้ย
เพลินเลย
อุ้ย
เกือบเรียบร้อยล้มแล้วโอ้เข็มแดงฉัน
อยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ย เราใช้แล้วมันลุกได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้หมดแล้วหมดเลยถ้าถ้าล้มอ่ะ ล้มก็คือไม่มีเลย
ไม่ มันไม่ลุกเหรอ
ไม่ลุก
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบเกือบเกือบ
โออยู่ไหนโอ
นิดเดียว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  เร็วเร็ว
อยู่ไหนสกี้
ได้ปะวะได้ละได้ละ
อุ้ยโนวัน
ใช่เหรอ
ไม่มีไม่มี
ไม่ใช่
ไม่มีไม่มี
อ้าว
บล็อกหน่อยบล็อกหน่อยบล็อกหน่อยบล็อกทีบล็อกทีบล็อก
ไปเปิดเลยไปเปิดไปเปิดไปเปิดเปิดเลยไปดิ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 
ประตูไม้หมูผมกำลังเปิดฮะ
เบื่อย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 ่ออ้าว
<laughs> ย่อย่อย่อ
กูว่ากูออกไม่ได้ โอเคกูเจออยู่กูอยู่ใกล้ๆประตู โอเครอดแล้วรอดแล้ว
เอ้ยเขาเปิดเขาเปิดตัวทำไมวะ เขาไปไหนไม่รู้อ่ะ
เล่นแล้ววะ
อะไรนะครับขออีกรอบ
รูปเพชรคือรูปอะไรอะพี่
เออเพชรมายาไงเพชรมายา
ที่ผมไม่ เฮ้ยเจอซูซูนะว่ะ
เฮ้ยไม่ใช่สุสุรัน
มาไม่ใช่
เฮ้ยด็อกเตอร์
อ๋อ เบื่อเจอใคร
เอไม่ดักไม่ดักพี่ตั้มละโต๊ะซูซูนะเนี่ยแหละ
<laughs>
ใครวะสุสุนะ คุณคุณวะ
เพื่อนเพื่อนพี่ตั้มมั้งเอ้ยไม่ใช่ไม่ไม่พี่ตั้มน้องน้องพี่ตั้ม
ใครเล่นตัวนี้อ่ะซื้อแดงอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่แอร์ใช่ปะ
เล่นลอรี่
เขาเคยบอกว่าตอนที่แบบเขาเล่นพีระมิดอะแล้วเขาเคยบอกว่าแบบเขาบอกว่าเอ้ยไอ้นี่มันกวนตีนว่ะอะไรเงี้ย
เจอใครอ่ะ ไม่เจอใครเหรอ
ว่า เจอเราสามคนรู้เรื่อง
มันเจอแล้วแหละเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวติดเบรกเกอร์ก็ติดละ ก๊อตปั่นไฟวะ
เจอ มีเฮกรูนป่ะเจอ
อ่ารุนไม่มีครับรุนไม่มี
ไฟอ่ะ อ่าจะเล่นไฟอ่ะ
น่าจะเป็นกลืนกิน
โอโอ โอปั่นอยู่ตรงไอ้เนี่ยเบสเมนต์อะ
ขอโทษครับไปแก่แล้วครับ
ใครฉีกไปแล้วเฮ้ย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 
<laughs>
ไอ้ไว้หน่อยแอ
ไปแก่แล้วครับ
ไอ้ไว้หน่อย
ฮิวอะไม่จะเลิกไง
โอ้โดนสามเลย
อืม ทิ้งทิ้งไปหมดเลยอ่ะ
เอาไปเอาใครวะเนี่ย
เสียใจว่ะ เอาแอร์เหมือนเดิม
พี่ถอดนะ
เอาเจอด้วย
นี่กูเป็นที่ดินวะไล่แอร์อยู่ใช่ปะ ไม่ไม่
ใช่ เอ้ยโอ้โหโดนโดนโดนไปเลยไล่คนปั่นเสร็จไหมแก
ใช่ฮะ เข้ามาเลย เขาไล่ผม ผมฉีกผมฉีกไปละ
โอ้พี่กลัวเป็นที่ดินว่ะ ลองถอดดูก่อน ไม่ใช่วะพี่ว่า คืนกินเฉยเลย
มันขึ้นอันเดียวเอาเอาแมปมามันขึ้นแค่อันเดียวอ่ะ
เฮ้ยคนนี้หลอกไฟ
มันบอกได้ด้วยเหรอว่าแบบโทเทมไฟอันไหนอะ
อืมบอกเลย
โอ้ เอาเลยวะ
ผมไม่พับไม้หรอกผมงกไม้
หรือว่าแผนที่แดง
แผนที่แดง เก้าเก้าแล้ว
มามาเดี๋ยวดู แป๊บเดียวแหละแอร์เขาไล่อยู่ใช่ไหม
ไล่อยู่ครับ ไล่อยู่
โอเค
ไล่อยู่
มาฮิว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 
มันแบบเด่นขึ้นมาเลยอันนึงอ่ะทั้งที่มันอยู่ไกลมากเลยอ่ะ
เออฮิว นี่แอร์เครื่องนี้ไหม
ข้างไหน
ขวามือของเราหมู
เฮ้ย ผิดทาง ผิดทาง
ถ้าแม่งปั่นไวด้วยก็จะดีอะเหมือนยืดหยุ่นอะ ไม่ต้องขอแค่ไปสิบสี่เปอร์เซ็นต์ขอแค่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้ โคตรโกงเลยนะ
เออยืด ยืดหยุ่นปั่นโคตรไวเลย ถ้าเอายืดหยุ่นกับไอ้นี่มาจะปั่นไวปะไอ้พิสูจน์คน
แต่มันก็ต้องเจ็บแค่เรานะเราต้องเจ็บไง คนอื่นเจ็บไม่ได้อยู่ดีแหละ ไม่มีประโยชน์
ที่ ทวนเข็ม
อ้าวเขาตีหน้าต่างเล่นแล้วฮะล่าสุด
ไม่เล่นแล้วเหรอ
เขาไม่เล่นแล้วฮะเขาตีหน้าต่างเล่นละ
เจอ ปั่นไวเจอทำลายโทเทมไฟก็เลิกเลยมั้งเนี่ย คือแบบ
นี่พี่ขุน
หมดกำลังใจแล้ว ทีหน้าต่างเล่นแล้วอะ เป็นช่างก่อแล้วอะ
<laughs> เขาตีเขาตีเล่นละ
เฮ้ยเขาอยู่ไหนเดี๋ยวไปให้เขาตีหน่อย
นั่นไง
เขาเขาเขาไม่เอาผมละเขาหนีไปละ
แดง
เอาเลยให้เลยอ่ะเออมาเอาหน่อยเพื่อน ช่างโหแต่ว่ากูไม่เอาเลย
<laughs>
โนวันหรือเปล่า
เฮ้ยเขาแจกแต้มแอร์เดินไปเดินไปเอาหน้ารับ เล่นแล้วเล่นแล้วทีมเราเล่นแล้ว ไม่โดนแขวนเลยดีกว่า
ไม่มี
เขาเฝ้าเครื่องเดิมเหรอ
ใช่ครับใช่
ได้แล้วพี่ไปปั่นเครื่องที่แอร์เปิดหีบไปได้
โอเค
เอาติดแล้ว แอร์เปิดประตูปะ
ยัง
อ้าวแล้วใครติดเครื่องนี้อ่ะ
น่าจะเพื่อนนะครับ ผมกำลังวิ่งมาประตูอ่าประตูไกลอ่ะ
อยู่ไหนวะประตูไกล
<laughs>
<laughs>
ประต
ไกู
ประตูนี้เลยฮะ
อ๋อประตูไอ้ที่แอร์เปิดหีบอะ
ใช่ใช่ใช่ เย็ดควงควงแผนที่เฮีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ควงแผนที่โคตรจ้าบเลย
โคตรเกเร
เออ
<laughs> อย่างเท่
ควงแผนที่เฮีย
ไม่หลุม ไม่มีกุญแจ
ผมจะเอากระเป๋าพยาบาลเปิดหลุมเอง
เคยเห็นเนี่ย
<laughs>
โนวันไหมว่าเพื่อนเทสดิ
ไม่มี
โอ้เพื่อนไม่ให้ตีสักทีหนึ่ง
โอ้นี่ไง
นี่ไง
มี
ลงตรงไหนวะเนี่ย
ผมเทสให้ ผมเทสให้
เฮ้ยอาหาโทเทมเร็ว
<laughs> ไอ้บ้าเอ้ย เหมือนเขาเหมือนเขาจะดักรอหน้าประตูนู้นฮะ
อะไรก็ได้ ไปไปเราไปไปดูกัน
<laughs>
เอาไปเลยเอาไปเลยแอร์ออกหลุม
โอ้โอ้บอกโอ้คือกินก็โดน คือกินก็โดนโนวันก็โดน เจ็บใจเหลือเกิน เว้นไม่ยอมมา
อุ๊ยเอาไปดีจะลุ่มแล้ว
ไม่ออกไม่ออกไม่ออก
ต้องออกแบบวินาทีสุดท้าย
เออไม่เอ้ยอย่าไปบอกเขาสิ
<laughs>
<laughs>
เร็ว เร็วพี่ขนสุดหล่อเร็ว <laughs> เร็วเคสเคสสุดหล่อเร็ว
ผมว่ามีคอนแทค
เร็ว บูชาบูชาไอ้เนี่ยเนี่ยบูชาหลุมนะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวให้อีกาขึ้นทีนึง
<laughs>
เร็ว
มีคอนแทค
มีคนหิวแต้มอะเคน
<laughs> ยังไงดีพี่เรา
เร็ว
<laughs> ยังไงดี
ไม่ออกแล้ว
<laughs>
เดินกลับมาประตูเฉยเลยเว้ย
มี